ดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
คุณหมอจริงหรือเปล่าคะเขาบอกว่าโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยห้ามไม่ได้แต่ชะลอได้
โอ้ห้ามก็ได้ถ้าเราทำอย่างถูกต้องตั้งแต่หนุ่มสาว
หรอคะ
คือคืออย่างนี้ฮะข้อเข่าเสื่อมมันไม่ใช่กระดูกเสื่อมนะมันเป็นกระดูกอ่อนที่อยู่ในข้อเข่ามันเสื่อม
หรอ อ๋อค่ะคุณหมอ
คือข้อเข่าเรานี่มีกระดูกสามชิ้นนะบนกับล่าง ขาท่อนบนกับขาท่อนล่างแล้วมีลูกสะบ้า
อืม ค่ะ
ระหว่างสามชิ้นนี้มันจะมีกระดูกอ่อนอยู่ เพราะว่าเราลองนึกทีฮะว่ากระดูกตรงจุดนี้เนี่ย เป็นจุดที่รับน้ำหนักครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวเรา ถ้าเราน้ำหนักแปดสิบข้างหนึ่งรับสี่สิบกิโลนะอย่าลืมนะ
อืมค่ะ
ตรงนี้รับน้ำหนักสูงมากกระแทกกระทัน เขาเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไหวในแนวอย่างนี้เท่านั้นเองนะ
อืม
มันเคลื่อนไหวในแนวนี้ก็ไม่ได้แนวนี้ก็ไม่ได้ไม่เหมือนกระดูกสันหลังมันเคลื่อนหลายทิศทางแล้วรับน้ำหนักด้วย แล้วข้อเท้ามันไม่ได้เคลื่อนไหวเยอะข้อเข่านี่เป็นข้อที่รับน้ำหนักเยอะและเคลื่อนไหวมากที่สุดกระดูกอ่อนก็เลยเสื่อมเสื่อมมันก็ มีอาการเข่าเสื่อมก็คือข้อเข่าจะปวดมาก
อืมค่ะคุณหมอ
แล้วเพราะว่ามันมีตรงบริเวณที่สำคัญคือในข้อเข่าเนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีเซ็นเซอร์มีตัวรับประสาทสัมผัสนะ
อืม
ว่าเราขณะนี้เราเวลาเราจะทรงตัวจะเซไปอย่างนี้เนี่ยมันจะบอกไปสมองเพื่อสั่งให้เราเอนไปทางนี้อันนี้หายหายหายเอ็นฉะนั้นตรงเข่านี่เป็นเซ็นเซอร์สำคัญมากๆเลยในการ
ค่ะ
บังคับทิศทางของคน ไม่ว่าจะไปหน้าข้างหลังหรือซ้ายขวายังไงเนี่ยเพื่อการทรงตัวนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีระบบประสาท หลายระบบมากอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันเวลามันเสื่อมแล้วมันถูกันเนี่ยมันเจ็บมาก
อืม ฟังแล้วมีความสำคัญมากเลยนะคะคุณหมออืมค่ะ
สำคัญมากเลยนะเข่าเนี่ยถ้าเข่าไม่ดีนี่ไปไหนไม่ได้
อืม ลำบากอะ
ลำบากมากเลยแล้วก็ติดเตียงติดที่ไปไหนไม่ได้ไม่รอด
ค่ะ อืม
งั้นเราต้องรักษาดูแล กระดูกอ่อนในเข่านี้เท่ากับหัวใจ
ค่ะคุณหมอ
อันนี้สำคัญมากเลยมีหมอที่ดูแลเรื่องเข่าบอกต้องดูแลกระดูกเข่าเนี่ยให้เท่ากับดูแลหัวใจ
คุณหมอใครที่มีโอกาสเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมบ้าง
ก็เป็นได้ทุกคนเลย
ทุกคนเลย
ตั้งแต่อายุตั้งแต่สามสี่สิบขึ้นไปเป็นได้ทุกคนโดยเฉพาะคนที่น้ำหนักเยอะ
ค่ะ ว้าวภาวะอ้วน
ๆอ้วนเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหว
เข่าตรงนี้นะนะ
เข่าไปเลยไปก่อนละสี่ห้าสิบเนี่ยคนที่อ้วนมากๆนี่นอนติดเตียงแล้ว
ค่ะ อ
เพืราะว่าเข่ามันไปไม่ไหวรับน้ำหนักไม่ไหว
ม ค่ะ
มันก็ไม่ทำงานเพราะว่ามันรับไม่ไหวมันปวดมากคนที่น้ำหนักเกินก็คือว่าอย่างอย่างผมนี่นะ
อืม ค่ะคุณหมอ
สูงร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักย้ายเกินเจ็ดสิบถ้าอายุยังไม่ถึงสี่สิบนะแต่ถ้าเกินสี่สิบให้บวกได้นิดๆหน่อยๆอย่าประมาทนะอย่านึกว่าท่านอายุน้อยแล้วไม่เป็นไรนะปล่อยมันอ้วนไปนะไม่ได้นะ
เพิ่มขึ้นได้ ค่ะ
เข่าเสื่อมแล้วเสื่อมเลย
เหรอคะ ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้เหรอคุณหมอเหรอคะ
ฟื้นฟูได้น้อยมาก เพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อนมันเสื่อมอ่ะ
อืมอืม
มันบางทีมันหายไปเลย
ค่ะ
แต่ว่าบางทีมันก็สามารถกินอาหารบางอย่างที่ผมจะบอกต่อไปที่จะเสริมให้
ได้ค่ะคุณหมอ อืม
กระดูกอ่อนมันเริ่มงอกเพิ่มปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะคนไทยเราเป็นชาวพุทธไปวัดก็ต้องนั่งพับเพียบเรียบร้อย
ค่ะ เรียบร้อยหญิงไทย
อ่าหญิงไทย
หญิงงาม
ตอนหนุ่มสาวก็ไหวพออายุสักห้าสิบขึ้นไปผมไปวัดไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ถ้านั่งต้องหาที่พิงแล้วเพราะว่าเข่ามันไม่ยอมรับแล้ว
อืม อย่างเช่นการนั่งสมาธินั่งขัดสมาธิอย่างนี้ก็
อย่างนี้ก็ไม่มันก็ไม่ไหวแล้ว
นานๆใช่ไหมคะอืม
ก็ขอให้ทางทุกวัดนะฮะ ดูแลผู้สูงอายุหน่อยนะอายุห้าสิบไปแล้วหาเก้าอี้เขานั่ง อย่างน้อยไม่ต้องเก้าอี้สูงอย่างนี้ก็ได้เก้าอี้นั่งยองๆก็ยังดี
ระดับประมาณไหนคุณหมอประมาณไหนคะ
ก็ก็ประมาณสัก
เข่าต้องอยู่ยังไงอะเข่าต้องอยู่ยังไง
เอาทางที่ดีที่สุดเขาต้องอยู่ท่านี้
ค่ะ
ก็รับน้ำหนักอยู่ที่ก้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เรานั่งต่ำลงไปเนี่ยเข่ามันงอไม่ใช่เก้าสิบองศาเนี่ยมันกดดันกับเอ็นไขว้ในข้อนะฮะ
อืม อืม
มันกดดันมากนะลงไปเงี้ย
ค่ะ
มันกดดันนะแต่ว่าบางทีเรานั่งอย่างนี้นานๆเราจะผ่อนคลายมันก็โดยการนั่งลงไปสักนับหนึ่งถึงห้า
อืม
มันก็เป็นการเหยียดเอ็นเข่าที่อยู่ตรงกลางไขว้เพื่อ ผ่อนคลายการเจ็บปวดและให้เลือดมาเลี้ยงมากขึ้นก็ทำได้แต่ว่าหลักการคืออย่างเงี้ยอย่านั่งอยู่ในท่าไหนนานๆ
อันนั้นก็ทำได้ก็ทำได้เหมือนกันอา ค่ะ
ถ้านั่งก็ ต้องลุกทุกชั่วโมงถ้ายืนก็ต้องนั่งทุกชั่วโมงแล้วงดนั่งพับเพียบ
อืม
นั่งขัดสมาธิ
ค่ะ
นั่งยองๆไม่ได้นะต้องเอาเก้าอี้มารองหมดนั่งราบกับพื้นก็ไม่ควรนั่งเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะคุณหมอ
นั่งไปสักพักนะมันจะทนไม่ไหวเพราะวันนั้นนั่งเหยียดนั่งพื้นนั่งราบไปเลยเหยียดเหมือนกันเหยียดชั่วโมงนึงไปไม่ได้ละทีนี้พอเหยียดไปได้จะลุกลุกไม่ไหวอยู่กับพื้นลุกยังไงอ่ะคนแก่
อืม ค่ะ
มันต้องหาที่จับที่เกาะที่ลุกทีนี้พอเรานั่งชักโครกนานๆเนี่ยส่วนใหญ่จะนั่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
อืม
มันลุกไม่ขึ้นนะ
เหรอคะคุณหมอ
กล้ามเนื้อมันลุกไม่ได้
เหรอคะ
และวิธีการก็คือเวลาเรานั่งชักโครกนานๆจะลุกเราต้องเลื่อนตัวมานั่งที่ขอบชักโครกก่อน
ต้องค่อย
แล้วเอนตัวนิดนึงมันถึงจะลุกขึ้นนะ
ๆ อ๋อ
อันนี้เทคนิคนะเทคนิคเทคนิค
ค่ะ
แต่ถ้าดีถ้าที่บ้านไหนมีผู้สูงอายุรักษาเข่าผู้สูงอายุโดยทำราวให้เขามือเกาะแล้วโหนตัวขึ้น
ค่ะ
แต่ถึงจะเกาะโหนตัวขึ้นก็ไม่สู้เท่ากับมานั่งที่ขอบชักโครกแล้วก็ก้มตัวไปหน้าโน้มไปนิดนึงแล้วมือจับเข่าเนี่ยแล้วดันขึ้น
อืม ค่ะ
ง่ายขึ้นเยอะน้ำหนักมันจะถ่วงมาหน้านะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือเราถนอมเข่า
ค่ะ อืม
อย่ายกของหนักอย่านั่งพับเพียบอย่านั่งพื้นอย่านั่งยองๆโดยไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเก้าอี้
ค่ะ
แล้วก็จะลุกจะเหินต้องหาที่เกาะ แล้วก็อย่าอย่าอย่าอยู่ในท่าไหนนานๆเกินชั่วโมงแล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายเลยที่จะทำให้เรา กล้ามเนื้อแข็งแรง
ค่ะ
สำคัญมากเลย
ทำยังไงคุณหมอคะ
ถ้าทำไหวทำสควอต
อ๋อ
ทีนี้สควอตก็คือการทำอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำงี้อยู่ในท่าในเก้าสิบองศานะ
ค่ะ
นับหนึ่งถึงสิบ แล้วทำสักสองสามเซตนะวันหนึ่งนะผู้สูงอายุนะ
ค่อยๆทำ
แล้วก็ทำนะแต่ถ้าเสียวไม่ได้ไม่ต้องทำนะ
ค่ะ
ถ้าทำไม่ไหวก็เอาแค่เก้าอี้อยู่ตรงนี้แล้วลุกจากเก้าอี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ยองไปใจย้ายก้นติดเก้าอี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็นั่งลงไปนับหนึ่งถึงสิบทำงี้ฮะแต่ถ้าปวดต้องหยุดนะ
อืม
แล้วท่าต่อไปที่เราต้องการที่เมื่อกี้ต้องทำสควอตนี่เพราะว่าต้องการให้กล้ามเนื้อช่วงบนมันแข็งแรง
ค่ะ ในการทรงตัว
ถ้าตรงนี้แข็งแรงมันจะยึดเข่าไว้ดีแล้วก็
อ๋อค่ะ
วิธีการที่ง่ายกว่านั้นสำหรับคนที่ทำสควอตแล้วไม่ไหวหนักก็ใช้การเกร็งอย่างนี้ครับเกร็งขึ้นมานับหนึ่งถึงสิบตรงนี้แข็งนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปล่อย แล้วดีกว่านั้นก็คือขี่จักรยานครับ
ค่ะ
ผมจะขี่จักรยานหน้าทีวีทุกวันวันละสามสิบนาทีเหนื่อยสองนาที เบาไม่เหนื่อยสองนาทีสลับกันไปอย่างละสิบห้านาทีสลับกันไป
ค่ะ
เรานอกจากว่าเราขี่จักรยานแล้วเราก็สามารถเดินได้ด้วยนะแต่ถ้าเดินมากๆปวดเข่าก็ต้องใช้ว่ายน้ำแล้วก็บริหารนะหรือไม่ก็แกว่งขาอย่างนี้ครับขอโทษนะมือพยุงอย่างนี้นะแล้วก็แกว่งอย่างนี้ครับ
อ๋อ มันบริหารด้วยนะคุณหมอนะ ค่ะ ทำที่บ้านได้เลย
แทนแทนจักรยานคนที่ปวดมากๆแค่นี้มันก็จะเบาแล้วครับเพราะเป็นการผ่อนคลาย
ค่ะ อืม
กล้ามเนื้ออย่าให้กระดูกอ่อนมันสีกัน
ค่ะ
แล้วไขมัน น้ำหล่อเลี้ยงในไขก็มันจะออกมาครับ
อืม คุณหมอคะ ถ้าฟังที่คุณหมอพูดแล้ว คนที่กำลังเป็นอยู่สามารถทำเหมือนที่คุณหมอบอกได้ไหม
ก็เริ่มต้นด้วยการแกว่งขาก่อนนี้ก่อน
ค่อยๆก่อน
เพราะว่าปวดมากมันแกว่งไม่ไหวนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไป ไป ว่ายน้ำเบาๆก่อนนะ
ได้ได้เนาะได้
แกว่งขาเบาว่ายน้ำก่อนแล้วก็ต่อไปมันเริ่มเบาก็ใช้การกระดกเท้าปล่อยเท้าปล่อยแล้วก็ขี่จักรยานเบาๆ
อืม ค่ะ อืม
จักรยานอยู่กับที่นะ อย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือต้องกินอาหารที่ หล่อเลี้ยงเข่า
อะไรบ้างคุณหมอ
ก็พวกกระดูกปลาทั้งหลายแล้วผมแนะนำเสมอเลย
อ๋อ ค่ะ
ปลากระป๋อง
กินได้เลยหาง่าย
กินได้เลยมันมีสาร
ค่ะ
ที่อยู่ในกระดูกและในไขข้อกระดูกของปลากระป๋องที่มันนึ่งจนนิ่มจนเปื่อย
ค่ะ อร่อยนะคุณหมอ
อร่อยมากกินทั้งหมดเลยนะทั้งหัวทั้งกระดูกหมดเลย
ค่ะ
อันนั้นน่ะมันจะช่วย ทำให้กระดูกไขข้อกระดูกเบาจากการเจ็บปวดครับ
ค่ะ วันนี้เชื่อได้ว่าเป็นความรู้เป็นเคล็ดลับสำหรับใครที่ฟังอยู่ถ้ายังไม่เป็นนำเคล็ดลับคุณหมอพรเทพไปปรับใช้ เชื่อว่าได้ดีแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด